ช่วงเดือนนี้ชายไทยจะเริ่มจับสลากเกณฑ์ทหารประจำปีอีกครั้ง ตามกฎหมายผู้ชายที่มีอายุ 21 ปีจะต้องขึ้นทะเบียนเกณฑ์ทหาร สาวสองที่เปลี่ยนเพศแล้วแต่ระบุเพศในบัตรประชาชนเป็นชายต้องลงทะเบียนรายงานตัวแต่ไม่ต้องจับสลาก ถ้ายังไม่แปลงเพศ ต้องจับฉลากได้ใบดำไม่ต้องเกณฑ์ถูกใบแดง ต้องเป็นทหาร 2 ปี ทหารไทยโดยพื้นฐานหลายคนมีสภาพเศรษฐกิจทางบ้านที่ยากจน อาจต้องดูแลครอบครัวเมื่อเป็นทหาร ต้องปรับตัวใหม่ บางคนอยู่ต่อเพื่อเข้ารับราชการทหารไปเลย ติดตามฉันเพื่อทำความคุ้นเคยให้มากกว่า มาทำความเข้าใจ การเข้ารับราชการทหารของประเทศไทยที่จะอธิบายกันต่อไป ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดยกเว้นเพศหญิง เมื่อถึงอายุหมายเรียกจะต้องจับสลากเข้ารับราชการทหาร การจับฉลากแต่ละครั้งเริ่มต้นเหมือนการเสี่ยงโชค ผลลัพธ์เกิดขึ้นหลังการจับฉลากที่มีทั้งสมหวังและผิดหวัง ทุกปีจะมีผู้เข้าร่วมการจับสลากที่เปลี่ยนเพศจากชายเป็นหญิง การลุ้นผลจับฉลากอาจเป็นเรื่องสนุกเมื่อคุณดูผ่านรายการโทรทัศน์